พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงความสำคัญของน้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่จะช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำให้แก่ราษฎรในพื้นที่ต่างๆ ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทำให้ปัจจุบันราษฎรตำบลสำสิน อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ติดตามจากสารคดีเฉลิมพระเกียรติ จากน้ำพระราชหฤทัย สู่สายน้ำเพื่อชีวิต ให้ราษฎรอยู่ดีกินดี
จากพระราชกรณียกิจในการตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นถึงความเดือดร้อนของราษฎรจากปัญหาการขาดแคลนน้ำซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการดำรงชีวิตและส่งผลต่อความเป็นอยู่ของราษฎรโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศให้มีความอุดมสมบูรณ์และเกิดความยั่งยืนในการดำเนินชีวิตประจำวัน รวมถึงการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถในการช่วยเหลือและพลิกฟื้นชีวิตให้แก่ราษฎรให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตำบลลำสิน อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง เป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาเรื่องน้ำ ระบบประปาหมู่บ้านไม่สามารถผลิตน้ำสะอาดได้อย่างเพียงพอ ราษฎรบางส่วนต้องใช้น้ำจากบ่อบาดาล ซึ่งพบมีสนิมเหล็กเจือปนอยู่ในน้ำ และบางส่วนต้องใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีตะกอนปริมาณมาก ส่งผลต่อสุขภาพของราษฎร ทำให้เกิดการเจ็บป่วยบ่อยครั้ง นอกจากนี้ในช่วงเดือนมีนาคมถึงกันยายน ปริมาณน้ำจากแหล่งน้ำทั้งสองแห่งลดน้อยลง จนไม่พอใช้ ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพของราษฎร ถึงแม้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่พยายามเข้ามาแก้ไข แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากปัญหาขาดต้นทุนในการดำเนินการ และไม่มีผู้เชี่ยวชาญในด้านการออกแบบโครงสร้าง และระบบส่งน้ำที่มีคุณภาพ
ในพื้นที่นี้มีแหล่งต้นน้ำก็คือน้ำตกโตนแปทอง สามารถให้การช่วยเหลือได้ นะกรมกรมชลประทานและสำนักงานกปลก็ได้ดำเนินการสำรวจออกแบบนะครับ เพื่อจัดหาน้ำให้กับเทศบาลตำบลลำสินแต่เนื่องจากว่าหนึ่งน้ำก็ไม่พอ สองพื้นที่ หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สี่หมู่เก้าเนี่ย น้ำไปไม่ถึง ก็เลย ขอสนับสนุนจากกรมชลประทานข้างบนจะเป็นต้นน้ำจะเป็นน้ำตกโตนแปทองแล้วก็มีฝายของเทศบาลอยู่เพราะเราก็วางท่อมาจากฝายประมาณหกร้อยเมตรก็มาถึงตัวนี้จะเป็นระบบกรองแบบเปิดพอกรองน้ำเสร็จเนี่ยนี่ได้ยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ส่งน้ำไปตามท่อนะฮะส่งให้ราษฎรแล้วก็มีถังเก็บห้าสิบลูกบาศก์เมตรอยู่ประมาณห้าจุดทางเทศบาลเนี่ยเขาก็จะทำเอาไปขึ้นระบบหอถังสูงเพื่อกระจายน้ำให้กับราษฎรในพื้นที่อีกทีหนึ่ง
เมื่อหมดหนทางที่จะแก้ไขปัญหาได้เอง ราษฎรตำบลลำสิน อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง จึงขอพระราชทานความช่วยเหลือ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับโครงการจัดหาน้ำอุปโภคบริโภค ตำบลลำสิน พร้อมระบบส่งน้ำ ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.และกรมชลประทานสนองพระราชดำริ ดำเนินการแก้ไขปัญหาระยะเร่งด่วน โดยจัดสร้างโครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านแบบผิวดิน หรือประปาภูเขา พร้อมระบบส่งน้ำความยาว หกพันสามร้อยห้าสิบเก้า เมตร ในพื้นที่หมู่ที่ หก ตำบลลำสิน อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงในการช่วยเหลือและพลิกฟื้นชีวิตให้ราษฎร ให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคที่สะอาด รวมไปถึงการมีแหล่งน้ำสำรองไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ภายในหน่วยงานราชการที่มีความจำเป็นเมื่อยามที่ต้องการ อาทิ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ และที่ว่าการอำเภอศรีนครินทร์ โดยดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปัจจุบันสามารถส่งน้ำสนับสนุนด้านการอุปโภคบริโภค ให้แก่ราษฎรตำบลลำสินจำนวน สี่ หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านคลองหมวย หมู่ที่หนึ่ง บ้านสวนหมาก หมู่ที่สอง บ้านห้วยทำผัง หมู่ที่สี่ และบ้านโละอม หมู่ที่เก้า ส่งผลให้ราษฎร แปดร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนและลำบากมานานเรื่องน้ำอุปโภคบริโภค ทีนี้ทางพี่น้องประชาชนชาวตำบลลำสินก็ได้รวบรวม ชื่อเพื่อถวายฎีกาไปยังสำนักพระราชวัง เพื่อขอรับโครงการน้ำอุปโภคบริโภค พอได้รับโปรดเกล้าเป็นโครงการพระราชดำริหลังจากโครงการดำเนินงานแล้วเสร็จพี่น้องประชาชนได้รับน้ำที่ไปจากภูเขาแล้วเป็นน้ำที่มีคุณภาพ ในหน้าแล้งนี่ไม่เพียงพออยู่แล้ว แต่หน้าฝนก็เช่นกันครับ น้ำที่มาจากน้ำใต้ดินน้ำบาดาลเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีสนิมเหล็กแล้วมีตะกอนโคลนในดินมาก เอามาอาบมาดื่มก็ไม่ได้นะครับพอได้ระบบประปาภูเขานี้ไปทดแทนก็ทำให้ความรู้สึกและคุณภาพชีวิต และก็ การใช้ชีวิตประจำวันก็ก็ดีขึ้นครับ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่ทำให้พี่น้องชาวตำบลลำสิน มีน้ำอุปโภคบริโภคและคุณภาพชีวิตของพี่น้องได้ดีขึ้นครับ
จากน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สู่สายน้ำที่หลั่งไหลไปถึงครัวเรือนของราษฎร ในพื้นที่ตำบลลำสินธุ์ อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง ได้หล่อเลี้ยงชีวิตราษฎรให้อยู่ดีกินดีอย่างมั่นคงสืบไป